วิธีรวยจากสิ่งที่รัก ทำในสิ่งที่รักแล้วรวย <laughs> นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะ การที่คุณรู้ว่าคุณทำอะไรแล้วมีความสุข เงินเงินทองนะคะ มันจะมาได้นะคะ จากทุกๆช่องทาง ก่อนเงินที่จะมาเป็นของเราเนี่ย อาจจะอยู่ในคลื่นพลังงานของใครสักอย่างหนึ่ง แต่การที่คุณทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำเนี่ยมันมาจากการที่คุณใส่ใจในสิ่งนั้นๆ ทำแล้วมีความสุข ไม่ว่าจะการเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ การเป็นนายหน้า TikTok นะคะ ทำคลิปทำวิดีโอแล้วมีความสุขจังเลยนะคะ คุณ no สน no care ว่ายอดวิวจะเท่าไหร่นะคะ วันนี้จะมีคนมาสั่งซื้อในตะกร้าของคุณหรือไม่นะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณลงมือทำ อย่างตัวครูยุ้ยเองนะคะ ชอบเทคโนโลยีด้วยนะคะอาจจะไม่ถึงขั้นว่าเก่งอะไรมากมายหรอก แต่นะคะก็ชอบชอบชอบทำนะคะ ชอบทำ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ เอ่อการแบ่งปันในเรื่องของ mindset การพัฒนาตัวเอง เพราะครูยุ้ยเริ่มมาจากรากฐานคนบ้านๆ มาจากรากฐานคนเรียนโรงเรียนวัดนะคะ แล้วก็ปู่ย่าตายายเลี้ยงมานะคะ ในในวัยเด็กก็จะเป็นรู้สึกว่าตัวเองเหมือนอาจจะเหมือนคนหัวโบราณนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่ามันถูกปลูกฝัง ดี เอ็น เอ เข้ามา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการให้พลังงาน ให้แนวทางสอดคล้องกับเรื่องเบอร์มงคลนะคะ อ่า สิ่งเหล่านี้ครูยุ้ยทำเพราะว่าครูยุ้ยรู้สึกว่าครูยุ้ยเอ่อ อินกับมันนะคะ อินกับมัน ก็เลยทำให้เกิดผลลัพธ์มีรายได้นะคะ อ่า ครูยุ้ยมีทั้งหมดสองช่องนะคะ ก็คือช่องการตลาด และก็ช่องเรื่องเบอร์มงคล เพราะเราอยากทำในสิ่งที่เรา เรา เราชอบนะคะ เราสิ่งที่เรารัก เพราะฉะนั้นเงินมันจะมีพลังงานเข้ามา ทุกคนปรารถนาอยากได้เงินกันทั้งนั้น แต่เงินมันจะต้องออกมาจาก เอ่อของสมองทองคำของเราเนี่ย ที่เราเปล่งประกายผ่านคอนเทนต์ ผ่านการให้คุณค่า วันนี้เราต้องการดึงดูดคนแบบไหน เราต้องการดึงดูดคนแบบที่ใช่ ลูกศิษย์ที่ใช่ ที่เขาไว้วางใจเราเห็นในตัวตนของเรา อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ไม่ได้รีบไม่ได้รีบร้อน เพราะฉะนั้นจนฝ่าแรงเวียงของจักรวาลที่จะหมุนเข้าไปดึงดูดคนที่ใช่ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านคลิปผ่านการแชร์ จังหวะคนที่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นครูยุ้ยเชื่อในเรื่องของสิ่งที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นระหว่างนี้เราก็ให้ความรู้ให้แนวทางที่มันมาจากสิ่งที่เรารัก ไม่ ไม่ ไม่ใช่พอเวลาเราทำไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าตันคอนเทนต์ทันที แล้วรู้สึกว่าเราตึงเครียดกับมันทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นคือปล่อยวางโฟเบาๆสบาย ต่อให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะมีคนทำแล้วก็ตามนะคะ แต่ว่ามันมาจากจิตจิตวิญญาณและสร้างมาจากสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ สิ่งนี้พลังงานการเงิน พลังงานของการงาน มันก็จะดึงดูดเข้ามาให้กับเรา และก็จะมีผู้คนเห็น เพราะเราใช้อะไรรู้ไหมคะ เพราะเราใช้เครื่องมือ สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ด้วยการผ่านคลิปโดยที่เราไม่ต้องผ่านไปถึงตัวต่อตัวแบบออฟไลน์ไป present หรือไปรอสัมมนาเวทีใหญ่ๆแล้วยืนพูดบอกของฉันว่าฉันดีแบบนั้นฉันดีแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณแค่ใช้สื่อเทคโนโลยีให้เป็นในโลกออนไลน์แค่เพียง อัดคลิปนะคะพูดคลิปพูดไลฟ์แล้วก็นำเสนอในในสิ่งที่เรารักโชว์ศักยภาพออกมาเป็นตัวจริงให้กับเขาได้ได้เห็นว่าคุณเก่งและเชี่ยวชาญสิ่งนั้นแล้วสิ่งเนี้ยมันจะเกิดผลลัพธ์ให้กับตัวคุณอย่างแน่นอนลองนำไปใช้กันดูนะคะ